เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ เอส สองแปดศูนย์ คันนี้มาไกลจากชุมพรเลย คันนี้เดิมมาเป็นสีเขียว แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างเละภายในเละมากๆครับสวิตช์ต่างๆเนี่ยใช้ไม่ได้เกือบทั้งหมดเลย หัวมุงหัวหมอนปรับเบาะเนี่ยใช้ไม่ได้เลย สุดท้ายเราเอาอยู่ครับ จัดการแก้ไขทั้งในช่วงล่างทั้งหมดนะครับ เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลย ก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดก็ออกมาเป็นประมาณนี้
ภายในก็จะประมาณนี้นี่วันนี้เราดูเป็นเบื้องต้นไว้ว่าตอนกลับท้ายคลิปแล้วจะเป็นประมาณไหนนี่เบาะหลังเบาะหลังก็เสียหายพอสมควรนะฮะแตกลายงาหนังแข็งนั่งไม่สบายแน่นอนเละมาเลยนะครับ
ล้อตัวนี้ขอบสิบเก้าเดิมๆนะครับเบิกมาใหม่เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วเก่าเก็บครับนี่ฮะเซตนี้นะครับล้ออย่างเดียวก็บอกเลยราคาเอาเรื่องเซตนี้แสนกว่าบาทครับพร้อมยางโยโกใหม่สี่เส้นขอบสิบเก้านะครับ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นต่อไปของรถคันนี้กัน เอส สองแปดศูนย์ นะครับจากชุมพรเลยคันนี้มาไกลจากชุมพรนะครับ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเบนซ์มาจากชุมพรนะครับ หลังจากที่รับเข้าเนี่ยเราก็มีการลอง test ลองวิ่งดูแล้วเพราะว่ารถลูกค้าบอกว่าจอดนานเป็นมรดกของคุณพ่อให้มานะครับ ซึ่งเราก็เห็นแล้วเรื่องของระบบความร้อนที่มีปัญหาเรื่องของแอร์นะครับแล้วก็ภายในเรื่องของสีสีก็คือเสียหายหลายจุดแต่จุดละเล็กละน้อยลูกค้าก็เลยจะทำสีใหม่จะให้เช็คเรื่องรายละเอียดของกระจังหน้าของภายในเรื่องของพวกเบาะที่ปรับไฟฟ้าไม่ได้กระจกที่ปรับไฟฟ้าไม่ได้แล้วก็หุ้มเบาะทำ interior ภายในเก็บสีเก็บรอยแตกกรอบทั้งหมดใหม่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการจัดทรงคันนี้อยากจะใส่ยี่สิบนิ้วเพราะมี reference ของอีกคันหนึ่งที่ผมเคยทำไปเขาชอบทรงประมาณนั้นเป็นล้อยี่สิบนิ้วนะฮะแล้วก็ทำช่วงล่างเช็คช่วงล่างถ่ายน้ำมันต่างๆเกียร์เครื่องแล้วก็ดูเรื่องซีลคอหน้าคอหลังที่ซึมมีซึมมีรั่วนะครับซึ่งเราดูเบื้องต้นไปแล้วแหละจริงๆรถมาได้สักสองวันละสามวันละดูเบื้องต้นไปแล้วแต่วันนี้เพิ่งมาทำคลิปเปิดคลิปให้เพื่อนๆเห็นว่ารถเนี่ยมาสภาพประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูภายในภายในก็จะประมาณนี้นี่วันนี้เราดูเป็นเบื้องต้นไว้ว่าตอนกลับท้ายคลิปแล้วจะเป็นประมาณไหนนี่พวกนี้นี่เฟดอย่างนี้ นะครับเบาะหลังเบาะหลังก็เสียหายพอสมควรนะฮะ แตกลายงาหนังแข็งกด แทบไม่ลงเลยอย่างเงี้ยนั่งไม่สบายแน่นอนเละมาเลยนะครับแต่สิ่งที่ห่วงของคันนี้ซึ่ง interior ภายในเนี่ยเราทำกันไปหลายคันละก็ออกมาเนียนแทบจะป้ายแดงเลยแล้วกันแต่สิ่งที่ห่วงคันนี้ก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของระบบ ความร้อนเนาะพอรถจอดนานน่าจะเป็นเรื่องของปั๊มน้ำตาน้ำรั่วตาน้ำซึมน้ำมีดันออกมาด้วยนะครับบางจุดเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนไฟทงไฟท้ายให้ด้วยนะครับรอบคันแหละคันนี้คือทำรอบคันเลย ทำเต็มระบบเลยดีกว่าอาจจะทำเป็นทรงเดี๋ยวลองคุยกับลูกค้าหน่อยว่าสีเป็นยังไงทำทรงมาเฟียไหมร้อยยี่สิบอาจจะคันนี้อาจจะมีความแตกต่างออกไปทำเป็นล้อโครเมียมอะไรเงี้ยให้วิบวับหน่อยรถดำล้อโครเมียมทำสไตล์อเมริกาดูไบอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับก็ใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้คลิปแรกก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Wheelspec โคราชนะครับเราทำรถแบบนี้แบบเยอะมากนะครับแล้วก็มีลงตัวอย่างคลิปไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆ เอ็กซ์ ห้า อี สามหก Rover Series สามนะครับนี่เราพาไปดูพาไปดูสำหรับคันนี้ที่เริ่มทำ interior ภายในแล้ว นี่ คันนี้ก็มาเละเหมือนกันนะครับเรากำลังหุ้มหนังให้หมดละ เรากำลังเก็บรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆนี่รับรองเดี๋ยวเก็บ interior เสร็จรถจะเนียนใสเลย ทำสีด้วยคันนี้แล้วก็อีกหลายๆคันที่อยู่ในนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นต่อไปของรถคันนี้กัน เอส สองแปดศูนย์ นะครับจากชุมพรเลยคันนี้มาไกลจากชุมพรนะครับวันนี้เราก็เดินเรื่องของช่วงล่างกันนะฮะน้ำมันที่ใช้ส่วนมากเบนซ์ก็จะใช้เป็นเกรดของเบนซ์เลยนะครับโช้คบิวนะครับโช้คบิวดำแบบที่เราบอกนะครับว่าตัวเนี้ยใช้ดีที่สุดนะครับจานเบรกยางหุ้มเพลายางหุ้มเพลาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนบอกว่าทำไมยางหุ้มเพลาพวกเนี้ยทำไมถึงค่าทำถึงแพงเพราะว่าเราต้องบอกว่ายางเนี่ยไม่กี่บาทครับแล้วแต่ยี่ห้อถ้ายี่ห้อดีๆแบบนี้ก็อาจจะสักห้าหกร้อยแต่อย่าลืมครับว่าเราต้องใช้บางรุ่นเราต้องใช้นอกในแล้วก็เรื่องของต้องยกเพลาลงมาทั้งตัวเลยเพลาขับนะครับเนี่ยต้องรื้อเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็ยกเพลาขับลงมานะครับ เนี่ยเพลาขับตัวนี้ยกมายกลงมาไปล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บก็จะต้องมาอัดจาระบีใหม่ดูลูกปืนว่ามีหลวมไหมส่วนมากมันจะไปตกอยู่ที่ค่าแรงค่าอัดจาระบีค่าอะไรมากกว่าแต่รายการของเราส่วนมากที่เราทำรถส่วนมากจะไม่ได้ เราจะรวมค่าแรงเข้าไปกับค่าอะไรอยู่แล้วนะฮะลูกค้าที่ทำกับเราบ่อยๆก็จะรู้ไม่ได้มีมาทำมาเสร็จปุ๊บมามีแยกค่าแรงต่างหาก แปดพัน หมื่นหนึ่งไม่มีเรารวมเข้าไปเลยในค่าอะไรนะครับ หลังจากจัดทรงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะส่งคันนี้ทำสีแล้วนะฮะตอนนี้ระบบภายในใช้ได้ทุกฟังก์ชันแล้วพวกเบาะไฟฟ้าหัวปรับต่างๆใช้ได้หมดแล้วคันนี้เนี่ยใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของพวกตัวปรับเบาะไฟฟ้าเฟืองแตกเกือบทุกตัวเลยแล้วก็หาเฟืองไม่ได้แล้วนะครับที่อยู่ในตัวปรับเบาะขึ้นลงปรับเบาะถอยหลังทั้งหน้าและหลังสุดท้ายเราต้องกึงเฟืองขึ้นมาใหม่หมดเลยแล้วก็ร้านที่ทำให้ก็มีค่อนข้างน้อยเราก็ต้องส่งไปลงกลึงที่รู้จักกันแล้วก็ร้านที่ต้องมานั่งไล่เรื่องของเบาะเนี่ยซึ่งผมต้องบอกตรงๆเลยว่าระบบไฟฟ้าผมไม่ถนัดจริงๆแต่ว่าเรามี partner ที่เก่งและดีสุดท้ายแล้วไล่จนได้หมดแต่ว่าต้องขอเวลาแต่ลูกค้าคนนี้แกเข้าใจครับแกมีความเข้าใจแกอยากให้ฟังก์ชันข้างในใช้ได้ครบนะครับตอนนี้ครบแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำสีกันนะครับเดี๋ยวลองดูว่าคันนี้ออกมาแล้วจะหล่อแค่ไหนนะ พวกอะไรต่างๆนะครับของรถเนี่ยฮะมันจะกรอบอย่างนี้ ถ้าเราไม่ถอดเราจะไม่เห็นเพราะมันวางอยู่เฉยยึดมาด้วยผ้านะครับ พวกเนี้ยเห็นไหมแตกร้าวหมดเลย พวกนี้เดี๋ยวเราจะต้องซ่อมนะครับ พวกที่แตกหายพวกนี้นะฮะก็คือซ่อม interior ต่างๆ หลังจากซ่อมเสร็จเปลี่ยนผ้าเสร็จ เราจะทำสีให้มันกลืนกัน จะได้ matching กับเบาะที่มีความสวยงามอยู่แล้ว หุ้มใหม่แล้วอย่างนี้นะฮะ ที่เป็นพวกแผงลำโพงนะครับ แล้วก็พวกแผงพยาบาลนะครับ ซึ่งมันกรอบแตกเราก็ซ่อมเรซินจากข้างหลังเพื่อให้มันแข็งแรง หลังจากนี้มันจะแข็งเลยทนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปหุ้มผ้าใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือเสา A กรอบแตกหมดนะครับ มีรอยยึดเจาะมา เราซ่อมด้านหลังแต่ด้านหน้าเราซ่อมสีแล้วเราหุ้มหนังใหม่ ผ้าใหม่นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของภายในที่กรอบแตกนะครับ นี่นะครับจะเป็นจุดที่เราจะเอาไปซ่อม ผ้าหุ้มผ้าใหม่นี่คือผ้าหนังเก่าตรงเสา A แล้วก็เป็นผ้าแผงลำโพงนะครับ ตอนนี้ด้านหน้าสวยละเรียบหมดละ แต่ด้านหลังเราซ่อมไว้นี่ ขึ้นไปยืนเหยียบกดยังแทบจะไม่แตกเลยครับ พวกนี้แข็งแรงมากทีนี้นี่คือแผงลำโพงนะ เจาะรูให้ลำโพงออกเหมือนเดิม เดี๋ยวหุ้มตะข่ายมาแล้วเราจะรู้เลยว่าแทบมองไม่เห็นดูไม่รู้เรื่องเลย เพราะผมทำไปหลายคันมากแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ถูกใจสเต็ปนี้นะฮะ เสาก็ซ่อมแตกซ่อมอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเบาะครับ เดี๋ยวเราจะถอดไปหุ้มตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย เพราะว่า เราส่งรถไปทำสีเราก็เลยถอดได้แค่สามจุด จุดคนขับก็เลยเหลือไว้ แต่ไม่นานครับ อันนี้ก็ประมาณสักไม่ไม่ถึงสามวันสี่วันก็คงเสร็จกลับมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่พร้อมกับเบาะตัวอื่นที่เสร็จแล้วนะครับ นี่คือส่วนที่ซ่อมแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากซ่อมแตกก็ทำสีไว้ให้หมดแล้วนะฮะ สีก็จะกลืนกันประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสีภายในนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปประกอบกันครับ เพราะว่าส่วนที่แตกก็ซ่อมไปแล้ว จะค่อนข้างช้านิดนึงเรื่องของการซ่อมแตกนะครับ แต่ว่าหลังจากซ่อมแล้วทำสีแล้วนะฮะด้านหน้าก็จะดูเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คันนี้นะครับ เรื่องความละเอียดของการซ่อมพลาสติกภายในก็ต้องดูกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคันนี้ สภาพคือกรอบมาก ไฟพวกนี้แตก พวกนี้กรอบ ข้างหลังนี่เสียหายเยอะเลยนะครับ เสาต่างๆเสียหายเยอะเลย เรากำลังแก้ไขกันอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ให้ครบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหลังจากใส่แล้วมันเนียนตาขึ้นไหมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ คันนี้นะครับ ไล่เก็บภายในกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะนะครับกำลังทำความสะอาดเรื่องของเบาะประกอบเบาะประกอบแผงลำโพง ตอนนี้เสา B ใส่ไปละนะครับ เสา A ใส่ไปแล้วเรียบร้อยทำมาใหม่หมดแล้วนะครับ ก็จะไล่ประกอบกันความเนียนเริ่มบังเกิดแล้วนะครับสำหรับคันนี้ที่เละๆมา เดี๋ยวรอดูนะครับ หลังจากนี้เราทำตรงนี้เสร็จเราจะไปเรื่องของสีกันต่อนะครับ ขัดสีเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทำสีอยู่นานนะครับคันนี้เพราะเป็นสีแห้งช้านะครับเราตากสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีการขัดเก็บแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้กำลังไล่ประกอบภายในเพราะภายในคันนี้เสียหายเยอะนะครับ อันนี้เบาะใส่เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าพลาสติกพวกนี้เดี๋ยวเราจะมานำมาประกอบภายในวันนี้นะครับเพื่อที่จะเก็บงานอย่างอื่นต่อก็เหลือเล็กๆน้อยๆแหละเหลือแค่ภายในนะครับนอกนั้นเดี๋ยวภายนอกก็คือขัดสีสักรอบใส่ล้อนะครับเพราะทรงจัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเบนซ์คันนี้
วันนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของการเคลือบน้ำยานะครับกำลังลงน้ำยากันอยู่นะฮะมันก็จะเงาประมาณนี้เลยนะครับให้ดูเลย นี่ครับเดี๋ยวพอเคลือบเสร็จให้มันเซ็ตตัวดีๆนะครับอบอินฟราเรดแล้วก็จะเงาฉ่ำเลยทีนี้ คันนี้นะครับทรงก็เรียบร้อยหมดแล้วตั้งศูนย์แล้วเรียบร้อยนะครับดูหล่อนะฮะ โรเลนเซอร์สามชิ้นนะครับรัดกับยางโยโกชุดนี้หายากมากๆครับล้อตัวนี้ขอบสิบเก้าเดิมๆนะครับเบิกมาใหม่เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วเก่าเก็บครับนี่ฮะเซตนี้นะครับล้ออย่างเดียวก็บอกเลยราคาเอาเรื่องเซตนี้แสนกว่าบาทครับพร้อมยางโยโกใหม่สี่เส้นขอบสิบเก้านะครับแล้วก็ขัดสีตอนนี้เราลงน้ำยาเคลือบแก้วกันแล้วดูความเงาครับเดี๋ยวใส่โลโก้กันดูความเงาของสีดู ทำสีดำจากเราไปแล้วพร้อมทั้งลูกค้าบอกขอเคลือบแก้วด้วยเลยขอเพิ่มเติมรายการเคลือบแก้วด้วยนะฮะหล่อๆเลยเดี๋ยวรอดูไปรีวิวหน้าร้านกันหลังจากที่คันนี้เสร็จนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ เอส สองแปดศูนย์ คันนี้มาไกลจากชุมพรเลยที่ท่านนี้เห็นเราในคลิปนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็ส่งรถมาทำเลยสไลด์มาเลยหลังจากนั้นก็อยู่กับเราอยู่พักใหญ่ปั้มอยู่พักใหญ่ใครได้ดูตั้งแต่ต้นก็จะเห็นว่ารถคันนี้เดิมมาเป็นสีเขียวแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างเละนะครับพร้อมทั้งภายในเละมากๆครับสวิตช์ต่างๆเนี่ยใช้ไม่ได้เกือบทั้งหมดเลยหัวมุงหัวหมอนปรับเบาะเนี่ยใช้ไม่ได้เลยสุดท้ายเราเอาอยู่ครับจัดการแก้ไขทั้งใน และช่วงล่างทั้งหมดนะครับเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยมาจบตอนท้ายก็คือมาไล่กลับสีครับจากสีเดิมเขียวก็มาทำเป็นสีดำพร้อมทั้งมีการหุ้มหนังภายในนะครับหนังภายในเนี่ยเราหุ้มให้อย่างดีพร้อมทั้งทำความสะอาดพรมฟอกแผงหลังคาเก็บรายละเอียดทุกจุดครับแม้กระทั่งตัวแผงลำโพงด้านหลังเราหุ้มใหม่หมดเรื่องของภายในมีการซ่อมแตกพลาสติกจุดต่างๆและทำสีครับเก็บสีเป็นสีภายในครับให้มันดูเนียนไม่เฟดกันหลังจากที่เราทำเรื่องของสีภายในเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูเรื่องของทรงรถนะครับรถคันนี้เนี่ยตอนแรกใส่ขอบสิบเก้าสักพักหนึ่งมันเป็นลายที่เรามีอยู่เราก็เลยทดลองใส่เขาดูแล้วจัดทรงพี่เขาก็บอกอยากลองใหญ่กว่านี้ผมก็ลองยี่สิบให้แล้วพี่เขาเลือกเป็นล้อโครเมียมครับซึ่งล้อโครเมียมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนิดนึงเพราะว่าตอนเราส่งรถไปทำสีเนี่ยล้อโครเมียมเนี่ยมันเกิดขี้กากขึ้นนิดนึงตรงล้อซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของล้อโครเมียมถ้าใครเคยใช้มันก็จะขึ้นขี้กากเราก็เลยจัดการเอาขี้กากออกดูแล้วมันไม่หมดพอมันไม่หมดปั๊บสิ่งที่จะต้องทำก็คือผมเลยแนะนำพี่เขาเปลี่ยนลายแม็กนะครับก็เลยกลายเป็นได้เปลี่ยนลายแม็กไปเลยก็เลยผมมีล้ออยู่ชุดหนึ่งนะครับเป็นล้อโรเลนเซอร์คือตัวนี้แหละนะครับ เอส เค สอง นะครับเป็นขอบสิบเก้า สามชิ้นแท้ซึ่งผมก็หามาหลายปีแล้วไม่มีแต่ว่าเพื่อทำไงให้รถคันนี้จบครับเราก็เลยบอกพี่ลองเอาล้อตัวนี้ผมชอบไหม ถ้าชอบเอาของผมไปก่อนจะได้จบพี่เขาก็ลังเลอยู่พักหนึ่งว่าจะสั่งล้อใหม่ตัวไหนดี แต่ด้วยความที่มันจะต้องตรงยุคแบบนี้ครับพี่เขาก็ได้ตัดสินใจเลือกเป็นตัวนี้มา สุดท้ายเราก็จัด fitment ให้กับล้อ สิบเก้า เป็นตัว Lorinser เอส เค ทู นะครับพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับใส่ออกมาแล้วจัดทรงออกมาแล้วก็หล่อประมาณนี้เลย ผมเห็นแล้วผมก็ยังชอบเลยเสียดายล้อด้วยเพราะว่าโอเคแหละเราขายไปเราได้เงินกลับมานะครับเราเป็นพ่อค้าแต่ปัญหาคือเราจะหาอีกได้ไหมนั่นคือเรื่องสำคัญ แล้วก็เผื่อเรามีรถอย่างนี้เราอยากจะใส่ล้อแบบนี้อีกก็คงยากหน่อยเพราะว่าล้อ Lorinser ตัวนี้ที่เราเห็นกันเยอะคือ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็จะหายากหน่อยอ่ะไม่เป็นไรเพื่อให้รถมันจบสุดท้ายเราก็ลงตัวกันแบบนี้นะครับภายนอกก็มีการทำสีเสร็จเขาขอเคลือบแก้วเพิ่มสีมันเลยดำลึกดำเงาประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับทั้งหมดเลยก็มีการเก็บงานเล็กๆน้อยๆตามพวกพลาสติกมือดึงเบรกมือจุดอ่อนต่างๆของรถรุ่นนี้คิ้วยางตรงนี้นะครับคิ้วยางที่ไว้รีดน้ำตรงนี้นะครับหลายๆจุดก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดก็ออกมาเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปออกเปลี่ยนโฉมมาแบบนี้คิดว่าหล่อขนาดไหนคุ้มค่าขนาดไหนในการทำใช้เวลาขนาดนี้คุ้มค่าไหมก็ลองดูครับว่าถ้าท่านมีรถตัดสินใจอยากมาทำแบบนี้เราทำได้หมดแต่คุณสามารถเลือกว่าอยากทำเต็มแบบนี้หรืออยากทำแค่บางจุดอยากทำแค่ภายในอยากทำแค่ช่วงล่างเราได้หมดครับ Wheelspec ครับ search ทุกแพลตฟอร์มว่า Wheelspec จะเจอเราเลยครับนี่ร้านผมใครมานะครับโคราชก็เลยเซ็นทรัลมาสองร้อยเมตรจะเห็นโลโก้แล้วมีบัมมียืนอยู่ข้างบนเลย ถ้าใครสนใจอยากจะทำรถ restore แบบนี้นะครับก็ทักมาได้ที่ไลน์ของผมผมตอบเองนะครับเรื่องรถ restore นะครับไลน์ของผมคือ at sign นำหน้า เก้าศูนย์คานะครับหรือใครสนใจแม็กยางโช้คช่วงล่าง search ทุกแพลตฟอร์มว่า Wheelspec ก็จะเจอเลยครับเพราะว่าที่ร้านของผมเป็นร้านแม็กยางโช้คช่วงล่างธรรมดาปกติครับสามารถอุดหนุนผมได้นะครับถ้าใครชอบติดตามผมอยู่เป็น FC เราอยู่แต่รถ restore เราก็ทำด้วยเช่นกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็ฝากไว้ด้วยครับ Wheelspec โคราชนะครับใครชอบคลิปนี้ใครถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยครับสวัสดีครับ